สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะวันนี้เราพบกันวันเข้าพรรษาแน่นอนละหลายคนก็วางแผนในการเดินทางท่องเที่ยวแล้วแต่ก็ยังมีอีกหลายหลายคนเช่นเดียวกันนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันจะเดินทางไปไหนดีในช่วงวันหยุดนี้เพราะฉะนั้นต้องบอกไว้เลยว่าในช่วงนี้วันนี้เนี่ยสายมูห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะเพราะว่าอาจารย์คฑาชินบัญชรจะพาเราไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราสามารถขอพรได้แต่ว่าวันนี้อาจารย์จะพาไปที่ไหนนั้นต้องตามไปพร้อมๆกันในช่วงตามรอยศรัทธากับอาจารย์คฑาชินบัญชรค่ะ
เที่ยวสายศรัทธา EP นี้พาทุกท่านมารับพลังดีๆที่เชียงใหม่ครับ มาถึงเชียงใหม่ต้องที่นี่เลย โรงแรมสิริปันนาวิลล่ารีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดเชียงใหม่ รีสอร์ทหรูสไตล์ล้านนา บรรยากาศเขียวสงบสุขสบายใกล้เมืองครับ ภายในบริเวณโรงแรมยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่โรงแรมให้กราบไหว้ขอพรอีกด้วยครับ
ประวัติขององค์พ่อนาคาสิริปันนานะครับ ก็เกิดจากนิมิตนะครับขององค์หลวงปู่ไพบูลย์สุมังคโลนะครับ พระเดชพระคุณ องค์ พระพรหมวชิรคุณ นะครับ อดีตเจ้าวาดวัดเทพนิมิตสุดเขตแดนสยามนะครับอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งถามว่าก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่คู่กับโรงแรมสิริปนามาตลอดนะครับ แล้วก็ในการ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับว่าเรา มีเรื่องทุกข์ร้อน ใจประการใดนะครับ ก็มาขอพรกับองค์พ่อนะครับ ซึ่งท่านก็จะประทานพรนะครับ ความสำเร็จให้เกิดแก่ผู้ที่ศรัทธาท่านครับ
อธิษฐานจิตขอพรจากพ่อปู่สิริปันนาเรียบร้อยแล้ว ใกล้ๆกันยังมีที่พักใจนาขวัญคาเฟ่ คาเฟ่ลับในโรงแรมหรู มีทั้งบรรยากาศที่ดี สำหรับเมนูที่นี่ทั้งเครื่องดื่ม เบเกอรี่ ใหม่สด วันต่อวัน จัดจานแบบพรีเมียม สายเซลฟี่ถ่ายรูปห้ามพลาดครับ มุมไหนก็ถ่ายออกมาดูดี ใครที่มาเชียงใหม่แล้วอยากหาคาเฟ่บรรยากาศดีๆ ต้องแวะมานาขวัญคาเฟ่นะครับ มูให้ปังขั้นสุดกับสายพญานาคพ่อปู่สิริปันนาเรียบร้อยแล้ว เรามาต่อกันที่วัดป่าแดดครับ ที่เรามาวันนี้เป็นวันไหว้ครูของวัดป่าแดด โดยมีพระอาจารย์พยุงศักดิ์เป็นประธานสงฆ์ครับ ที่วัดป่าแดดแห่งนี้ อธิษฐานจิตขอพรต่อองค์พระพิฆเนศอุตรศรีคณปติ ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณอุตรราชาธิบดี เจ้าแห่งทูตผี อธิบดีแห่งขุมทรัพย์ ให้คุ้มครองดวงชะตา เจริญในลาภยศ ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนา
ก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้ก็สัมภาษณ์เกี่ยวกับองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณของวัดป่าแดด ที่มีเทวลักษณะคือสูงยืนถือกระบองใครมาขอพรก็ขอให้อยากให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสำเร็จ มีกินมีใช้มีโชคมีลาภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญพร
มูให้ปังเพิ่มพลังให้ชีวิตเรียบร้อยแล้ว เราไปสวดมนต์ยกระดับจิต เพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตกันที่วัดเจ็ดยอด หรือวัดโพธารามมหาวิหาร หนึ่งในวัดสำคัญของล้านนา ที่มีอายุยาวนานกว่า 500 ปี สถานที่ที่พระเจ้าติโลกราช แห่งราชวงศ์มังลาย โปรดให้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 1998 นอกจากนี้ยังมีสัตตมหาสถานจำลอง สถานที่ที่พระพุทธเจ้าประทับเสวยวิมุตติสุขหลังตรัสรู้ วัดเจ็ดยอด ไหว้พระเจ้าทันใจ ปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บ สำลิดผล ทั้งโชคลาภ การงาน การเงิน การค้า รวยทันที รวยทันใด รวยทันใจ รวยทันใช้ ครั้งหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับ เส้นทางตามรอยท่องเที่ยวสายศรัทธา กับผมคฑาชินบัญชร
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
ออมสินแจกรางวัลใหญ่แห่งปี ใหญ่จริง แจกจริง รางวัลเดียวเปลี่ยนชีวิตคุณ กับสลากออมสินพิเศษ 1 ปี ทั้งใบสลากและดิจิทัล โค้งสุดท้ายลุ้นรางวัลพิเศษ 70 ล้านบาท พร้อมลุ้นรางวัลที่ 1 10 ล้านบาททุกงวด รับเต็มไม่เสียภาษี ฝากง่ายที่ออมสินทุกสาขาและแอป MyMo ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กรกฎาคม 2568
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
จุใจสายมูกันไปแล้วใช่ไหมคะกับตามรอยศรัทธากับอาจารย์คฑาชินบัญชรคราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินในสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณไม่ควรพลาดกันบ้างวันนี้คุณดอนนครจะพาเราไปที่ไหนติดตามไปด้วยกันค่ะ
ในสมัยรัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นยุคแห่งความรุ่งเรืองของการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามมากที่สุดยุคหนึ่งให้งดงามอยู่คงทนนานมาจนถึงปัจจุบัน เช่นเดียวกับวัดนางนองวรวิหารแห่งนี้ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมอยู่ที่วัดนางนองวรวิหารนะครับซึ่งผมยังอยู่ที่ในเขตจอมทองนะครับเพราะว่าในเขตนี้เนี่ยเขามีวัดที่มีความสวยงามและก็มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์หลายวัดด้วยกันครับโดยเฉพาะวัดสมัยของรัชกาลที่3นะครับคุณผู้ชมตอนนี้วัดนางนองสวยงามมากๆครับและด้านในโบสถ์ของวัดนางนองเนี่ยก็จะมีพระประธานเป็นพระมหาจักรพรรดิที่มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งเราพามาชมกันไปติดตามครับ
อีกหนึ่งวัดที่มีความสำคัญ การสร้างขึ้นไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่ามีขึ้นสมัยใด แต่ด้วยการบ่งบอกถึงจากงานศิลปะต่างๆของวัด ไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมต่างๆภายในวัด ก็พอจะสันนิษฐานได้ว่าวัดนางนองแห่งนี้มีขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งตรงกับสมัยของพระเจ้าเสือนั่นเองนะครับ
ด้านหน้าวัดของวัดนางนองวรวิหารนะครับผู้ชมก็จะติดกับนี่ครับคลองบางหว่านะครับที่ชาวบ้านเรียกกันหรือว่าคลองด่านนะครับแล้วก็สมัยนั้นเนี่ยครับในการสร้างวัดเนี่ยก็คือคนจะสัญจรทางน้ำเพราะฉะนั้นวัดต่างๆก็จะหน้าลงสู่แม่น้ำหรือว่าคลองนั่นเองนะครับคุณผู้ชมขึ้นมาฝั่งปุ๊บเราก็จะเห็นนี่ครับเจดีย์ประธานองค์ขนาดใหญ่แล้วก็มีวิหารซ้ายวิหารขวานะครับรวมถึงด้านหลังก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับของวัดนางนองก็เข้าไปได้เลยครับไปกราบสักการะขอพรกันได้ทุกวันครับ
และในช่วงของรัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้มีการบูรณะครั้งใหญ่ ทั้งในส่วนของพระวิหารคู่ที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือและทิศใต้ พระเจดีย์ที่เป็นศูนย์กลางของวัด การบูรณะปฏิสังขรณ์ของวัดนางนอง เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงได้สถาปนาเป็นพระอารามหลวงมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ส่วนด้านในพระอุโบสถของวัดนางนองวรวิหารแห่งนี้ครับคุณผู้ชมก็จะมีเรื่องราวของพระประธานที่มีความสวยงามเป็นอย่างมากครับซึ่งเป็นพระมหาจักรพรรดินะครับคุณผู้ชมปางมาริชัยครับด้านหลังนี้ครับซึ่งมีหน้าตักกว้างกว่า2 เมตร 25 เซนติเมตรทีเดียวนะครับคุณผู้ชมมีความสวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ด้วยที่ว่าพระประธานนั้นทรงเครื่องใหญ่นะครับและมีความสวยงามตามแบบฉบับของพระมหาจักรพรรดินะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมก็คือเรื่องราวของจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถนะครับก็จะมีทั้งศิลปะแบบไทยและจีนผสมกันนะครับนี่ครับบรรยากาศด้านในร่มเย็นครับแล้วก็มีความสวยงามเป็นอย่างมากครับ
วัดนางนองวรวิหาร พระอารามหลวงแห่งนี้ ก็ตั้งอยู่แขวงบางค้อ เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร ริมคลองด่าน หรือคลองบางหว้าในปัจจุบันนี้ หากท่านใดอยากเข้ามาทำบุญหรือปฏิบัติธรรม และชื่นชมความสวยงามของสถาปัตยกรรมต่างๆ ที่ผสมผสานแบบจีนและไทย จิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถ และองค์พระประธานที่เป็นพระมหาจักรพรรดิปางโปรดชมพูบดีก็สามารถมาได้เลยทุกวันนะครับคุณผู้ชม
นี่คือบรรยากาศภายในวัดนางนองวรวิหารนะครับคุณผู้ชมอยู่ในเขตจอมทองนะครับมีโอกาสก็เข้ามาทำบุญกราบพระขอพรกันได้ทุกวันนะครับบรรยากาศในวัดก็ร่มรื่นมีความสวยงามเป็นอย่างมากนะครับวันนี้คนเที่ยวเป็นลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
นายปราชญาอุ่นเพชรชวรากรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเปิดงานบวงสรวงพญาศรีสัตนคราชประจำปี 2568 จัดขึ้นเป็นปีที่ 10 จังหวัดนครพนมร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนจัดขึ้นระหว่างวันนี้ไปจนถึงวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ที่ลานพญาศรีสัตนคราชริมฝั่งแม่น้ำโขงอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเพื่อสืบสานตำนานความเชื่อความศรัทธาชาวลุ่มน้ำโขงที่มีต่อพญานาคส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนมในการยกระดับเข้าสู่เมืองหลักและกระจายรายได้จากการท่องเที่ยวสู่ชุมชนสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายของรัฐบาลมีนักท่องเที่ยวร่วมงานนับหมื่นคนงานบวงสรวงครั้งนี้นับเป็นปีที่ยิ่งใหญ่มีเครื่องบวงสรวงพานบายศรีสูงถึง7 เมตร 70 เซนติเมตรถือว่าสูงที่สุดในประเทศทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมพร้อมด้วยหม่อมหลวงสลาลีกิติยากรดร.คฑาชินบัญชรพรีเซนเตอร์เที่ยวไทยรับพลังบวกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนประชาชนนักท่องเที่ยวและนักแสดงชื่อดังอีกมากมายพร้อมนางรำของจังหวัดนครพนมและนางรำที่เป็นนักท่องเที่ยวกว่า 2,100 คนร่วมขบวนแห่ในครั้งนี้แต่ละวันของการจัดงานจะมีขบวนแห่เครื่องพานบายศรีพญาศรีสัตนคราชพร้อมขบวนนางรำวันละไม่น้อยกว่า 1,000 คนในงานมีการออกโรงทานจากผู้มีจิตศรัทธาการแสดงแสงสีเสียงการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านศิลปะวัฒนธรรมเพื่อการท่องเที่ยว9ชนเผ่า2เชื้อชาติและการจำหน่ายสินค้าโอท็อป
ออมสินแจกรางวัลใหญ่แห่งปี ใหญ่จริง แจกจริง รางวัลเดียวเปลี่ยนชีวิตคุณ กับสลากออมสินพิเศษ 1 ปี ทั้งใบสลากและดิจิทัล โค้งสุดท้ายลุ้นรางวัลพิเศษ 70 ล้านบาท พร้อมลุ้นรางวัลที่ 1 10 ล้านบาททุกงวด รับเต็มไม่เสียภาษี ฝากง่ายที่ออมสินทุกสาขาและแอป MyMo ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กรกฎาคม 2568
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสอทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวที่จะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ รวมถึงเทรนด์ของประเทศไทยและเทรนด์ของโลกใบนี้ที่คุณไม่ควรพลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ ติดตามไปด้วยกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
คุณธนากร สิริวัฒนาเลิศ ประธานกรรมการผู้จัดการบริษัท TAS Corporation จำกัด เปิดเผยว่า เทโคเฟกชิล นวัตกรรมฉนวนเคลือบหลังคากันความร้อน ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สร้างชื่อเสียงให้กับบริษัท คว้ารางวัลนวัตกรรมระดับโลก จากงาน The 15 in Geneva Innovation ณ กรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เป็นแบรนด์ไทยแบรนด์แรกที่ได้รับรางวัลดังกล่าว และพร้อมชูจุดขายนวัตกรรมระดับโลก รุกสื่อสารการตลาดด้วย O2O นวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน และเติบโตไปพร้อมกับพันธมิตรทางธุรกิจ
ผมว่าข้อที่1ครับมันมาจาก pain point คือเราก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับ metal sheet มาก่อนครับเราเห็นว่าจุดด้อยของสินค้าแต่ละอย่างคืออะไรครับแล้วเราเอานำจุดด้อยจุดนั้นเนี่ยมาเป็น pain point ที่เราจะมาแก้ไขปัญหาจุดนั้นๆซึ่งผมมองว่าคนไทยหลายๆคนและ หลายๆชาติเช่นเดียวกันเนี่ยมันเป็นจุดที่คิดได้แต่ในการทำเนี่ยต้องลงมือทำจริงๆครับมันคุ้มราคาจริงๆครับสิ่งที่คุณจ่ายไปกับสิ่งที่คุณได้รับกลับมาเนี่ยมันเกินราคามันเกินคุณภาพจริงๆแตกต่างจากที่อื่นเพราะเราเป็นคนแรก และเป็นคนแรกที่คิดค้น product นี้ขึ้นมาครับและที่สำคัญคือตัว product ตัวนี้เนี่ย เราได้รับรางวัลที่เป็นฉนวนกันความร้อนที่แรกครับที่ได้ของประเทศไทยที่ได้รางวัลงานเจนีวางานนี้ครับผม ครับ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.นำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่จังหวัดนครพนมเพื่อศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานของคณะกรรมการบริหารแผนคณะที่ 7 ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนางัวศึกษาดูงานโครงการสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและที่โรงพยาบาลโพนสวรรค์เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลสำเร็จการบริหารจัดการในชุมชนด้านการป้องกันแก้ไขปัญหาโรคไม่ติดต่อหรือ NCD โดยเฉพาะโรคเบาหวาน รองศาสตราจารย์นายแพทย์สรนิตศิรธรรมกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพและประธานกรรมการบริหารแผนคณะที่ 7 สสส.กล่าวว่าจังหวัดนครพนมเป็นตัวอย่างสำคัญของการทำงานบูรณาการระหว่างภาคบริการสุขภาพกับภาคประชาชนในระดับปฐมภูมิที่สสส.ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องโดยมีเป้าหมายเพื่อป้องกันและสงบโรค NCD โดยขับเคลื่อนอสม.เป็นกลไกหลักดันชุมชนสู่ภาวะเบาหวานหายได้ ขณะที่นายแพทย์วิพุทธ ภูลเจริญเลขาธิการมูลนิธิสถาบันวิจัยและพัฒนานโยบายผู้รับผิดชอบโครงการสาธารณสุขมูลฐานเขตเมืองแนวรุกสู่การป้องกันและสงบเบาหวานกล่าวว่าโครงการนี้มีเป้าหมายป้องกันการเกิดผู้ป่วยเบาหวานรายใหม่และสนับสนุนให้ผู้ป่วยเข้าสู่ภาวะเบาหวานสงบเน้นสร้างระบบร่วมจัดการระหว่างหน่วยบริการสุขภาพและสาธารณสุขมูลฐานชุมชน
กิจกรรมที่ตำบลนาวัวทำทั้งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้งอสม.ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอร่วมกับ โรงพยาบาลชุมชน บ้านแพงก็น่าจะเป็นโมเดลที่ดีแล้วก็ขยายผลต่อไปได้ อันนี้เป็นจุดประสงค์หนึ่งที่สสส.อยากเห็น ว่า ถ้าทุกคน ระดับรากหญ้าเลยระดับหมู่บ้านตำบลเลยเนี่ย ลงมือทำจริงมีฐานข้อมูลที่ดีมีกิจกรรมที่มีนวัตกรรมสร้างสรรค์ที่ดีผมเชื่อว่าประชาชนชาวไทย จะปลอดภัยห่างจากยาเสพติดแล้วก็ลดอัตราการเกิดโรค NCD ได้ ครับ สถิติเห็นชัดเจนเลยว่า เอาอย่างโมเดลวันนี้เป็นโมเดลของเบาหวาน คนที่เป็นเบาหวานนั้นเนี่ย ทางชุมชนหรือทางอสม.เขาไปสามารถ ไปหาแล้วมีฐานข้อมูลทั้งหมดเลยว่าใครเป็นเบาหวานบ้าง แล้วก็มีการให้ความรู้ตั้งแต่ระดับโรงเรียนระดับ ชาวบ้านจริงๆเรามีบทบาทการสนับสนุนตรงนี้มานานแล้วนะครับเราอยากจะเห็นประชาชนนั้นเนี่ยเข้าใจมีความรู้มีองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง NCD การดูแลอาหารการดูแลตัวเองการออกกำลังกายการลดเค็มลดหวานก็จะมีผลทำให้โรค NCD นั้นเนี่ย ไม่เกิดขึ้นหรือถ้าเกิดขึ้นก็รุนแรงน้อยลงแล้วควบคุมได้สสส.มีทิศทางตรงนี้ชัดเจนครับ
ปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคอะไรครับ AI นะครับปัญญาประดิษฐ์ นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสูตร สมการในที่สุดใช่ไหมนะครับ เราสามารถที่จะใช้มัน ที่จะไปช่วยเตือนเขาในมือถือ เป็นเมนูอาหาร เป็นพื้นที่ออกกำลังกาย เป็นดิจิตอลคลิปที่บอกว่าออกกำลังกายแบบนี้เนี่ยทำยังไง และถ้าคุณจะขอคำปรึกษา ถ่ายวิดีโอของคุณเองที่ออกกำลังกายท่านี้ แล้วส่งไปให้ผู้เชี่ยวชาญเขาดูนะ แล้วก็ส่งไปดูดูเสร็จเขาจะคอมเมนต์แล้วกลับมาบอกว่าท่านี้จะต้องปรับยังไงนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราใช้เงื่อนไขของ ชุมชนปัจจุบัน ใช้เงื่อนไขของเทคโนโลยีที่เรามีอยู่แล้ว ในวันนี้ของปัจจุบัน เข้ามาประกอบได้ไหม นะครับ โดยที่ เราอาจจะลด เราเรียกว่าการลงทุนในการที่ต้องสร้างโรงพยาบาลต้องมี นะฮะหมอต้องมี นักวิชาการกีฬาประจำอยู่ในโรงพยาบาลต้องมี นักกำหนดอาหารประจำอยู่คอยช่วยแล้วคุณนัดคิวไป ใช่ไหมครับ แล้วพอคุณได้คำตอบมาทางดิจิตอลเหมือนกัน คุณก็จะมาปรับตัวเองได้ คุณจะอาจจะมาทำเป็นกลุ่มในชุมชนก็ได้
นี่คือการนวดด้วยเปลือกหอยงวงช้างที่นำภูมิปัญญาชาวบ้านมาต่อยอดในธุรกิจสปา เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมสร้างคุณค่าให้กับสินค้าและบริการ SME ทั่วประเทศ ของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว ซึ่งสสว ได้ร่วมมือกับผู้ประกอบการจังหวัดกระบี่ เป็นการสร้างอัตลักษณ์ธุรกิจสปา จังหวัดกระบี่มีสถานที่ท่องเที่ยวโดดเด่นและมีชื่อเสียงคือ สุสานหอย 75 ล้านปี จึงได้นำเปลือกหอยมาใช้ให้บริการสปา ที่เรียกว่า Treatment Seashell หรือการบำบัดด้วยเปลือกหอย โดยการนวดเปลือกหอยเพื่อสุขภาพและผ่อนคลาย สร้างความแปลกใหม่และความพึงพอใจให้กับผู้ใช้บริการ โดยการใช้ประโยชน์จากความโค้งมนของเปลือกหอยงวงช้าง ที่รับกับสรีระในการนวด และกดตามคอบ่าไหล่เพื่อผ่อนคลาย การใช้น้ำมันอโรมาช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายขึ้น ข้อดีของการนวดด้วยเปลือกหอยคือ การใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมให้คุ้มค่า สามารถหาวัตถุดิบได้ในพื้นที่ สร้างความแตกต่าง เปลือกหอยมีราคาถูกกว่า น้ำหนักเบากว่าหินลาวา การทำความสะอาดง่ายกว่า เปลือกหอยสามารถเก็บความร้อนจากคน ทำให้เปลือกหอยอุ่นตลอดเวลาในการนวด เปลือกหอยมีความแข็งแต่ไม่หนักเหมือนหิน เนื่องจากเปลือกหอยมีความโปร่งอยู่ด้านใน จึงไม่ทำให้ลูกค้ารู้สึกเจ็บ อีกทั้งเปลือกหอยยังทุ่นแรงผู้นวดได้อีกด้วย สำหรับประโยชน์จากเปลือกหอย เปลือกหอยเป็นยาสมุนไพรประเภทสัตว์วัตถุ จากการศึกษาภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย ในเรื่องการใช้หอยเป็นยารักษาโรค เปลือกหอยมีรสเค็ม มีสรรพคุณดังนี้ แก้โรคผิวหนัง โรคพรรดึก ถ่ายชำระน้ำเหลือง ชำระเมือกในลำไส้ ฟอกโลหิต แก้เสมหะเหนียว มีฤทธิ์ซึมซาบไปตามผิวหนัง โดยพนักงานทุกคนต้องผ่านการอบรมจากหลักสูตรด้านการบริการเพื่อสุขภาพ ที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพรับรอง และต้องขึ้นทะเบียนเป็นผู้ให้บริการที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ก่อนจะให้บริการลูกค้า การนวดด้วยเปลือกหอยงวงช้าง เป็นอัตลักษณ์การนวดท้องถิ่นจังหวัดกระบี่ และเป็นซอฟต์พาวเวอร์ยกระดับมาตรฐานธุรกิจท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอีกด้วย
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ ข้อมูลข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพและการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเรามีหลากหลายแพลตฟอร์ม ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ